สวัสดีครับ ขอกราบทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาสอนหา titan Drill Man นะ ซึ่งเราก็กดรับ quest มากดที่มีชื่อว่า ดิวไททันนะ สรุปมันชื่อดิวหรือดิวแน่ผมชื่อดิว ถ้าทุกคนอยู่กลาง map แปลว่าทุกคนถูกแล้วนะ ผมจะใช้ แต่ผมแนะนำว่าผมจะเป็นทุกคนจะใช้ตัวบินหรือตัวบินก็ได้ เพราะว่าคุณอยู่กลาง map มันถูกแล้วนะ เพราะว่ามัน tele มันมาอยู่กลาง map ถูกแล้ว ให้ทุกคนนะครับมาตึกสีเหลืองตรงนี้นะ นี่สีเหลือง แล้วเราก็เข้าไปในตรงนี้นะ มันจะเข้าได้นะ หลังจากนั้นนะ พอเรา โอ้ยเหี้ยแม่งกูไม่ได้ชาร์จแบตไอ้สัตว์เอ้ย พอเราเข้ามานะ ให้เราอ่ะเป็น Dark Speakerman ได้เลยนะ โอ้ shit โอ้ย bug ตัว bug ผมแนะนำว่า Dark Speakerman ทุกคนห้าม reset ตัวมานะ ให้ทุกคนนะครับ กด warp ไปเลยนะ โอเค นี่ ถ้าทุกคนกด warp มันก็ถูกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองจะขึ้นมาใหม่ ขึ้นไป แต่ผมแนะนำว่า Dark Speakerman ห้าม อย่าให้เรานั้นกดไปที่ Dark Speaker มันใช่ไหมชึบเอาโอเค อย่างแรกเรามันต้องเก็บ หลังจากนั้นเราก็กดกระโดด แล้วเราก็กดบินนะ ผมแนะนำว่าต้องกดกระโดดนะ ไม่กดกระโดดมันจะบินไม่ได้นะ ซึ่ง Dark Speakerman เป็นตัวที่ค่อนข้างปัญหาเยอะมาก หลังจากนั้นทุกคนก็เข้าไปดิ โอเค เราก็มาเก็บชิ้นส่วนนี้ได้เลย เดี๋ยวผมขึ้นแล้วเราก็มาเก็บได้เลยนะ หลังจากนั้นเราก็กระโดดบินนะ เฮ้ยไม่บินไม่สูงวะไปชึบไปชึบ
ห้องมาเล่น
โอเค เมื่อกี้ได้แล้ว
มาเขาลงแค่แต่ทีเล็กเนี่ย
โอเค หลังจากนั้น เฮ้ย ด้านนอกแม่เดี๋ยว
โดนแพ้
แล้วเราก็เก็บมาเลยนะ ชึบ อย่างต่อมานะ ไปที่นั่น
มันหาย
หลังจากนั้นเอาล่ะ ให้ทุกคนมาที่ถนนมันหยึกหยักนะ ให้เรามาที่ถนนหยึกหยักตรงนี้นะ แล้วมันจะมีสี่แยกใช่ไหมแล้วจากนั้นเราก็มาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้แล้วจากนั้นทุกคนเข้าไปที่ตรงขวาตึกสีน้ำตาลมันโรงแรมเลยนะ แล้วมันจะมีโรงจอดรถนะหลังจากนั้นทุกคนก็บินไปอีกนะ แล้วเข้าช่องตรงนี้เหมือนเดิมนะ พอเข้ามาตรงนี้นะ ทุกคนจะเห็นทีวีแมนไหมอ่าน มันจะมีประตูตรงนี้นะ ถ้าทุกคนกดเข้าไปปุ๊บอะเฮ้ยไม่ใช่ ถ้าทุกคนเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้าไม่ได้นะ แต่ผมแนะนำ โอ้เชิ ให้ทุกคนนะครับแปลงเป็น TV Man แล้วก็เป็น Dark Speaker Man นะแต่ผมเคยบอกยังว่า Dark Speaker Man นั้นมันจะต้องกระโดดด้วยนะ เฮ้ย เพื่อนเองอย่าเข้ามาดิ เชือก เก็บแบบนี้ไม่ทันหรอก โอเค สงสัย titan Drill Man อาจจะเป็นตัวปัญหาแล้วมั้ง โอเค อย่าทุกคนอย่าลงไปนะอย่าลงไปนะ อย่าลงไปนะ
ทำไมพี่วันบอกว่าอย่าลงไป
ต้นจะเป็นดิจิเซลหรือดักกแมนก็ได้นะ
เอามาทีวีแม่ทำไมมีทีวีแม่
ส่วนผมจะ ตอนนี้เราก็ลงมาตรงคอมให้ได้นะ จุ๊บโอเคพอมาปุ๊บเราก็เก็บไอ้ก้อนดำๆนะแต่ผมมองไม่ชัดนะ อย่างต่อไปเราต้องไปเก็บหัวของพี่ ของ titan Drill Man นะ หลังจากนั้นทุกคนก็วาไปที่บ้านมันนะ เอ้ยผมกดผิดที่จริงแล้ววาไปที่หามนะ เราต้องไปเก็บหัวของพี่ใหญ่นะหัวใหญ่ของมัน
พี่ว่ามาเขาให้เดินทางนี้แล้วก็เดินไปทางนี้เหรอ
โอเคพอเรามาตรงนี้ปุ๊บ ถ้าทุกคนมาตรงนี้ให้มาตรงแท่นดักตรงนี้นะ
เอาว่าจะเป็นดาวสปินเกอร์แมน
ผมจะเป็นสปีกเกอร์ฮิริในการไปแล้วกัน โอเค หลังจากนั้นเราก็บิน ซึ่งโกโจนั้นมาจากหนังเรื่องการ์ตูนเรื่องไซตามะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมว่าอาจจะใช่นะโกโจ ให้ทุกคนมาตึกตรงนี้นะ ซึ่งตึกตรงนี้ผมเคยพามาแล้ว หรือว่าเคยไม่พาเคยพามาแล้ว แล้วทุกคนลงมาว่าทุกคนมาเจอกับ Scientist ใช่ไหม Scientist Cameraman คนนี้แล้วทุกคนไปที่อีกตึกหนึ่งเราก็จะเจอกับหัวกำยำของเดี๋ยวมันเก็บจากไก่ดิด้วยท่านผู้ชมดูดิ มา
หรือว่ามันไม่สามารถเกิดจาก
แล้วเราก็ ไปเก็บ ชิ้นส่วนแกนกลางมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แกนกลาง
เราวาไปที่ Clock Tower นะ
เอาทำไมมีดาวสปินเกอร์แมน
หลังจากนั้นเราก็เป็น ตัวบินนะ ดับฟับบูม โอเค คลิปนี้จะสั้นหรือยาวกันแน่เนี่ย โอเค แล้วจากนั้นผมไม่สนตรงเนี้ย ทุกคนมาตรงนี้ โอ้โหโอ้ shit พอทุกคนลงมาพอทุกคนมาตรงนี้นะทุกคนมาทางด่วนตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ถ้ามาถูกแล้วก็คือถูกแล้ว หลังจากนั้นทุกคนเข้าช่องตรงไหนก็ได้แต่ผมจะเข้าช่องตรงนี้ทุกคนเห็นเพื่อนๆผมไหม ซึ่งมันเข้าช่องนี้ไม่ได้นะแม่ มันเข้าได้ดีกว่าแต่มันติดนี่ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเก้าอี้หนึ่งนะที่มันจะเก็บได้ หลังจากนั้นทุกคนก็ขึ้นไป นี่ ผมแนะนำขึ้นมามันก็เก็บได้แล้ว แต่ทำไมเพื่อนเขาไม่เก็บอ่ะ โอเคแค่นี้ เราก็จะได้ titan Drill Man แล้ว
ไหนขอดูตัวมันดิ
ซึ่งตัวนี้เป็นร่างกำยำเลยนะนี่ อยู่ไททันนะโอ้โหท่ายืนของมันโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
โคตรเท่